สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ เก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ก็วันที่ 10 นะครับ มกรา นะฮะ นี่คือ กาฝากกาหลงนะครับ กาฝากกาหลงป่านี่ฮะ เราต้องเขียนชื่อติดไว้เลยนะครับ เพราะว่าสินค้าเยอะกลัวจำไม่ได้ ส่วนอันนี้กาหลงบ้านนะครับนี่ กาหลงบ้าน เพราะมีความเชื่อว่ากาหลงป่า นะครับ แรงกว่า เพราะอยู่ในป่า นะฮะเนี่ยเป็นหัวใหญ่เลยดูได้เลยครับ แท้ไม่แท้นะครับเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งตัดนะฮะกิ่งผมเพิ่งตัดออกเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ทำเก้าไม้มงคลชุดเล็กฮะให้ลูกค้าเพราะลูกค้าสั่งมากัน เนื่องจากหมดนะครับ เราก็เลยต้องตัดอย่างนี้ก่อน นะฮะตัดอย่างนี้แต่รับรองว่ากาฝากทุกไม้ทุกชิ้น เป็นไม้กาฝากมงคลแท้ทั้ง9อย่างจริงๆนะครับเนี่ย ดูได้เลย อันนี้เป็นหัวนะฮะหัวใหญ่นะ กาหลงป่านี่จะหายากจึงมีราคานะครับ แล้วดูหัวขนาดเนี้ยหาที่ไหนครับเนี่ย เป็นกำมือเลยดูดิ เห็นไหม นี่กาหลงป่านะครับ ส่วนนี้ก็เถาวัลย์ผูกชิ้นเล็ก ชิ้นเล็ก นะครับ นี่ เห็นไหม แท้ครับรับรองนี่รอยรัดเห็นไหมฮะแห้งหดตัวแล้ว แล้วก็นี่ก็ เถาวัลย์หลงนะครับเถาวัลย์หลง เขาแทงทะลุเข้านี่ฮะ เถาวัลย์หลงแทงทะลุดู นะครับ มาโผล่นี่ เส้นนี้ เส้นนี้นะฮะ ใครชอบก็ทักได้นะครับ ก็เถาวัลย์หลงเกาะแล้วก็แทงทะลุนะครับ คงเข้าใจความหมายนะ แทงทะลุเลย ดูชัดๆ เห็นไหมครับดูชัดๆเลย โอเคนะครับ ถ่ายสั้นๆ2 นาทีกว่า มีภาพนิ่งลงประกอบนะฮะเดี๋ยวมีภาพนิ่งประกอบด้วยสนใจก็ทักกันได้นะครับ ส่วนลูกค้าที่สั่งเก้าไม้มงคลชุดเล็กไว้ก็รอสักครู่นะครับ จะรีบทำให้นะฮะ เก้าไม้มงคลกาฝากนะครับ เพราะตัดออกมาแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำให้ ส่วน อันนี้ที่ลงโพสต์เมื่อวานให้ดูกันอีกที เห็นไหมคุณดูว่าสวยไหม นี่ดูเขารัดเด ดูดิ สวยไม่สวยคุณดูได้เลย เนี่ยเอาความรู้สึกเลยครับ สวยไหม ผมดูผมว่าสวยนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีเจ้าของ นะครับเขารอเจ้าของเขาอยู่ ดูความรัดแน่นตึงดูดิเบียดเสียดแน่นแค่ไหน นะฮะดูเป็นเกลียวด้วยพันผูกกลมเกลียวนะครับ ทรงเนี้ยธรรมชาติสร้างสรรค์เห็นไหม ผูกแท้ 100% ของผม นะครับเนี่ย ธรรมชาติ สนใจก็ทักกันได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับขอบคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เก้าไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ขอบคุณครับถ้าสนใจสินค้าเห็นใน YouTube นะครับแคปภาพนะครับทักมาได้ทางไลน์นะฮะเพิ่มเพื่อน ใส่เบอร์โทรเข้าไปครับ061 918 5753 061 918 5753นะครับหรือทางเฟซทางแชทก็ได้ นะฮะจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์หรือในกลุ่มในเพจก็เก้าไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ทั้งกลุ่มและเพจชื่อเดียวกันนะครับ เราต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยวยาวเกินลงโพสต์ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ดู เป็นหัวใหญ่ๆ